สวัสดีครับผมพบกับช่อง Driver Klui มาแล้วจ้านะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์แล้วกันนะครับผมก็ ดีใจด้วยกับข่าวของรัฐบาลที่เริ่มที่จะ ปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วนั่นแสดงว่าทำให้เรานั้น พอที่จะเริ่มมีโอกาสได้ คลายเครียดกันบ้างนะครับก็จะได้ไม่ต้องแบบโอ้โหอดอุ้ยอยู่กับบ้านมันก็เลยทำให้ หลายๆคนนี่ก็เริ่มที่จะออกไปผ่อนคลาย ด้านนอกแล้วเพราะห้างสรรพสินค้าเริ่มเปิดได้แล้วนะครับผม ก็เริ่ม ผมว่าแนวโน้มน่าจะมาในทางที่ดีเตรียมเที่ยวกันได้เลยครับผมคอนเทนต์คุยของคุยวันนี้นะครับก็คือ พอเราจะเริ่มออกเที่ยวเนี่ย ผมก็เตรียมที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาในช่วงระหว่างที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปท่องเที่ยวเนี่ยเพื่อที่จะมาทำเป็นคอนเทนต์ต่อๆไปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน วันนี้ก็เลยจะมาติดกล้องเจ้า Action Camera นะครับ GoPro เข้ากับหมวกกันน็อก นะครับผม อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่ก่อนหน้าแล้วใช้หน้าอยู่ก่อนแล้วอย่างตัวกล้องเนี่ยก็เป็น GoPro 4 GoPro Hero 4 ซึ่งปัจจุบันนี้มันเป็น GoPro Hero 9 แล้วซึ่งอันนี้คุยก็ยังใช้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมก็ปัจจุบันก็ยังใช้ติด ที่ มอเตอร์ไซค์อยู่แต่ผมติดที่ Honda Wave เนี่ยผมจะติดที่ตัว ก้านรูกระจกเดี๋ยวตามภาพจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมก็จะได้ภาพแบบประมาณนี้นะครับแต่ตอนเนี้ย พอเราจะขับ Forza 350 เที่ยวเนี่ยเราก็อยากจะได้ภาพที่มันดีขึ้น ผมก็เลยคิดว่าจะติดเจ้ากล้อง GoPro Hero 4 เนี่ยเข้ากับหมวกกันน็อก ใบนี้ที่ผมขณะเนี้ยยังใช้อยู่นะครับผม หมวกกันน็อกใบนี้ก็ใช้มาประมาณ1ปีเศษๆแล้ว ก็คือตรงเนี้ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรามีอยู่บ้างมีอยู่ก่อนแล้วนะครับผมก็เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์เพื่อจะทำในคอนเทนต์ต่อไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนที่จะติด GoPro เข้ากับหมวกกันน็อกเพื่อให้ได้มุมภาพที่ดี กว่าเดิมนะครับที่เป็นอยู่ที่คุยทำอยู่นี้จะได้ มีภาพสวยๆ มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมในขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับผม Biker โอเคครับอุปกรณ์หลักๆของเราก็จะมีอยู่บนข้างต้นอยู่บนโต๊ะนี้เรียบร้อยนะกับการติดกล้อง เจ้า GoPro เข้ากับหมวกกันน็อกนะครับเดี๋ยวคุยจะทำการเปิดกล้องเจ้า GoPro ตัวนี้และเดี๋ยวคุยพอดีคุยมีอะไร อุปกรณ์ที่คล้องไว้กับคอและเดี๋ยวจะถ่ายทำในขณะที่ทำอยู่บนโต๊ะควบคู่ไปด้วยก็แล้วกันนะครับจะได้มองเห็นอะไรที่ ใกล้เข้ามาบนโต๊ะอีกนะครับผมอุปกรณ์เยอะครับผมสำหรับ ช่อง Driver Klui มาแล้วจ้าก็พยายามพัฒนาขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ครับผมอันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่มีนะครับก็คือนี่ครับผม เจ้ากาว epoxy นะครับ ที่เราจะต้อง ปั้นให้มันเป็นฐาน มาติดกับตัวเมาส์นะครับผมแล้วก็ถึงจะไปติดกับเจ้าหมวกกันน็อกนะครับผมอันนี้จะเป็นค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเอาเลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเมาส์ที่จะปรับทิศทางครับ เรามีกันหลายทิศทางนะครับ ที่จะปรับทิศทางเมาส์ นะครับนี่ก็จากกอง GoPro อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ทำความสะอาดครับ นะครับผมอันนี้จริงๆผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นสายสำหรับ safety นะครับในกรณีของถ้าใครกลัวที่มันจะหลุด นะครับผมแต่ผมยังไม่เคยเจอใครทำหลุดนะครับผม และก็ตัวนี้จะเป็น กาวนาโนที่จะติดจาก ฐานของตัวนี้ เข้าไปที่กล้องอีกทีคือ ตัวนี้เราจะปั้นแล้วก็มาแปะติดอยู่ที่ตัวนี้นะครับผมที่เมาส์และตัวนี้ก็ติดที่ฐานแล้วเราก็ยกไปติดที่หมวกกันน็อก นะครับผมเดี๋ยวเรามา อันดับแรกเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็มาทำความสะอาดพื้นผิว หมวกกันน็อกที่เราจะ ใช้กันสักนิดหนึ่งครับผม ก็ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดแบบเดิมเนี่ยครับผม ก็ทำความสะอาดหมวกกันน็อกก่อนพื้นผิวที่เราจะ ทำการ ติดมันนะครับผม ฉีดทำความสะอาดนะครับ หลักๆแล้วผมก็คงจะติดตรงใต้คางนี้นะครับผมก็คือลักษณะจะเป็นประมาณนี้ ติดใต้คาง ประมาณนี้นะครับที่ผมจะติด นะครับเพราะว่าจะได้ มุมมองที่ ค่อนข้างที่จะ สายตาเรามองไปทางไหนก็น่าจะไปในทิศทางอย่างนั้นได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ ครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็มาใช้เทปกาวแปะ ครับผม ก็แปะไป แปะกดไปให้ดีเลย แปะนะครับผมแปะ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  ครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะแกะพระเอกของงานนี้แล้วนะครับผมก็คือตัวเช่าตัวกาว อีบ็อกซี่นะครับผมนี่ผมซื้อมาเป็นของ นี่นะครับ อีโปบุตี้นี่ครับผม นะครับผมเป็นซูเปอร์ซิลิโคนมหาอุดนะครับผมมันก็จะเป็นส่วนผสมของกาว A กับ B นะครับเดี๋ยวเราจะมาปั้นรวมกัน แล้วก็ให้เป็นก้อนก้อนแล้วก็แปะไปที่ตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้แปะที่เจ้าหมวกกันน็อกนะครับผม แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับเพราะว่า มันเป็น กาววิทยาศาสตร์ที่ กลิ่นมันจะแรงแล้วก็เดี๋ยวมันจะไปเหม็นติดหมวก นะครับผมแนะนำให้ใส่ถุงมือหน่อยถึงจะไม่ถนัดก็พยายามนิดนึง นะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ถุงขนาดถุงยังเหนียวเลยเหนียวหนึบ นะครับผม แล้วก็แกะมันออกมา ปึ๊บป๊าบปึ๊บป๊าบโอเค ครับผม นี่ครับผมเอามันออกมา สองสีครับหลังจากนั้นเราก็ปึ๊บไปแล้วก็บี้บี้ผสมเข้าไป คลุกให้เข้ากัน นะครับผม หลักๆแล้วต้องเอาให้เข้ากันนะครับผม นี่ครับผมเอาให้เข้ากัน นะครับผมให้มันเข้ากัน บี้บี้เข้าไป เดี๋ยวพอมันจะเริ่มอุ่นๆเนี่ยเราจะเริ่มมันแสดงว่ามันจะเข้าที่แล้วนะครับ จะเริ่มอุ่นๆแล้ว ครับผมเริ่มความร้อนมันเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มผสมได้ที่แล้วนะครับผม เราก็แปะเข้าไปครับ ปั้น นี่ครับเราก็จะปั้น ครับผมตอนนี้เราก็ น่าจะแห้งแล้วนะครับจากฐานที่เราปั้นไว้นะครับ น่าจะแห้งแล้วครับแล้วก็แข็งมากนะครับ นี่ฟังเสียงครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการดึงเจ้าตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปแต่งกัน ขั้นตอนการดึงก็ เราก็ลอกกาวมันออกมาเลยครับ ค่อยๆดึงออกมา ครับหลุดออกมาแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เราก็จะได้รูปทรงตามที่เราทำตามแบบเอาไว้เลย ก็ลอกกาวมันออก นะครับผมตัวนี้ทิ้งไปได้เลย ครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเอากระดาษทรายมาทำการขัดกันแต่งให้มัน ดูดีนะครับรูปทรงมันก็จะเข้ากับ นี่นะครับประมาณนี้เลย นี่ครับมันจะแบบเป็นพิมพ์ที่เราทำเอาไว้เลย นะครับนี่พิมพ์เป็นพิมพ์แบบเดียวที่เราทำเอาไว้เลย นะครับร่องรอยนี่นะครับพิมพ์ที่เรา นี่ครับรอยเว้าเห็นรอยเว้าไหมครับ รอยเว้าขอบนี้ รอยเว้าขอบนี้นะครับ นี่ครับกับรอยเว้านี่ก็จะเข้ากันเลย นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะไป แต่งตรงนี้กันแล้วก็พ่นสีนะครับผม ไปกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ชิ้นงานมาแล้วนะครับหลังจากที่เราทำก็ สภาพอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ใช้เคปลา ที่เป็นฟิล์มลอยน้ำทำนะครับก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นักนะครับ ก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกนะครับเราทดลองนะครับตอนนี้ก็พ่นเคลือบเงาอะไรเรียบร้อยแล้ว ขัดเขิดอะไร พ่นสีอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาทำการติด เข้ากับหมวกกันน็อกแล้วนะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม น่าจะเป็นร่องรอยเดิม ที่เรากะคาดคะเนกันไว้ เดี๋ยวเราเช็ดสักนิดนึง เช็ดทำความสะอาดสักนิดนึงครับผม เพราะว่าเดี๋ยวพอเราแปะชิ้นงานไปแล้วก็จะได้อยู่กันยาวๆไปเลยนะครับผม เรื่องการทำความสะอาดพื้นผิวนี่สำคัญนะเพื่อนๆ โอเคทำความสะอาดพื้นผิวเรียบร้อยนะครับผม ต่อมาชิ้นนี้เดี๋ยวผมจะทำการแปะ ตัว 3M นะครับ ลงไปที่ชิ้นงานตรงนี้นะครับ ตัวกาวเทปกาว 3M ที่แนะนำก็จะเป็นนี่นะครับ 3M ที่เป็น VHB นะครับ ก็จะเหนียวกว่า แบบอื่นๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเหนียว แปะลงไปเลยครับ กดลงไป กดลงไป พยายามกดให้มัน ทั่วทั่ว ชิ้นงานเห็นไหมครับ รอยเว้ารอยอะไร กดลงไปให้ดี ตอนนี้เราก็จะทำการแปะลงไปที่หมวกกันน็อกแล้วล่ะครับผม วัดอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ มันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ มั่นใจแล้ว ก็จะออกงาน บ้านๆนิดนึงครับ ยิงให้ดีครับผม ประมาณนี้ กดเลยครับ กดเลย หลังจากเล็งได้ดีแล้วกดเลย กดให้แน่นนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาทำการกดเพื่อที่จะให้ทุกอนูของด้านกาว 3M นี้ติดไปกับหมวกกันน็อกนะครับ กดเพื่อความมั่นใจไปเลยครับว่า ทุกอนูนี่จะต้อง ติดอยู่กับหมวกกันน็อก นะครับผม โอเคครับเราก็มั่นใจแล้วว่ากดได้ในระดับที่โอเคนะครับ พอเรากดเนี่ยดูสินี่ครับ มันจะไม่หลุดเลยนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะครับสำหรับ VHB นี่นะครับไม่มีอะไรนะผม โอเคครับ ส่วนเรื่องของกล้องนะครับผมก็จะติด ประมาณนี้ จริงๆชิ้นนี้มันจะต้องมาด้านข้างเนี่ยนะผมจะเปิดรูนี้ ค้างไว้เลย ให้อากาศเข้านะครับผมไม่ต้องการให้กล้องมันมาบัง รูนะครับ จะประมาณนี้เราก็จะเสียบกล้องลงไป ก็จะได้มุมมอง กล้องจะยื่นนิดนึงครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่ต้องการให้กล้องมาบังช่องลมนี้เลยเพราะถ้าเรา เอาซะชิดตรงนี้เกินไปเนี่ย เดี๋ยวลมมันจะไม่เข้า นะครับผมเพราะบางทีผมขับฟอร์ซ่าเนี่ย ผมจำเป็นต้องปิดรูบน นะครับผมจำเป็นต้องปิดรูบนเพราะว่า ลมมันผ่านผมไม่ถึง นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้ นี่ครับแล้วเราก็จะปรับสูงต่ำอะไรได้ นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่หลุดนะครับผมถึงจะหลุดผมก็มีสลิง safety ไว้เดี๋ยวเราก็คล้องสลิง safety ได้ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการต่อไมโครโฟนนะครับ ครับผมพอเราจะต่อไมโครโฟนเข้ากับ GoPro เนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนเคสนะครับคือถ้าเป็น housing ตัวเนี้ยมันจะกันน้ำมันจะไม่มีช่องที่เสียบ ไมโครโฟนนะครับผมก็เลยต้อง เปลี่ยน ตัวนี้เป็นเคสธรรมดานะครับผม เพื่อที่จะใส่ไมโครโฟนได้นะครับ นี่ครับผมก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ไมโครโฟนผมก็ ลองทดลองดูก่อนนะครับผม ไมโครโฟนนี่ก็ซื้อมาไม่กี่ตังค์ครับผม อันนี้ผมก็มีสำรองไว้อีกหนึ่งอันนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นไมโครโฟน ที่ ต่อสำหรับกล้อง GoPro ที่ซื้อมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองต่อไมโครโฟนดู แล้วก็ เสียบกล้องไปกับ ตัวนี้ได้เลย ครับ กล้องครับผม เก็บสายสำคัญผมว่าตรงเก็บสายนี่แหละครับที่จะเป็น ค่อนข้างงานศิลปะไม่แพ้กับ การทำตัวฐานนี้เลยนะครับ การ เดี๋ยวเราจะปรับระดับอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับการที่จะ สายนี่แหละครับผม ส่วนใหญ่สายผมก็จะเก็บเข้าไป เหน็บไว้นี่แหละครับผม เหน็บเข้าไป เหน็บเข้าไปเพราะว่าบางทีเราขับรถก็อาจจะมีการพูด นะครับผมก็มีการพูด เราก็จะเหน็บสาย เหน็บไปรอบเลยครับผม เพราะว่าพื้นที่มันเยอะ นะครับ เหน็บไปเลย เหน็บไปให้รอบเลยครับผม เก็บเข้าไป ครับหลังจากเก็บไมค์เรียบร้อยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับไมค์ก็จะ ต่อเข้ามานะครับต่อเข้ามาแล้วก็ร้อยครับ ระวังเรื่องสายหักสายงอครับก็อาจจะต้องเผื่อพื้นที่นิดนึง ครับให้เขามีการหายตัวได้นิดนึง นะครับก็ร้อยผ่านมานะครับแล้วก็วนรอบหมวกเลย ผมใช้วิธีวนรอบหมวกเลยครับ นี่ครับ วนรอบหมวกนะครับผมแล้วก็มาเหน็บไมโครโฟนจะเหน็บอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับอยู่ตรงนี้พอดี นี่ครับผม นะครับ จะเหน็บอยู่ตรงนี้พอดีเดี๋ยวจะเราไปลองกันเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของ ลมหายใจหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยแล้วจะดูมุมกล้องกันดูมุมกล้องออกมาสวยขนาดไหน ไป
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองมุมของกล้องกันดูนะครับผมแล้วก็ติดไมโครโฟนด้วยแต่เดี๋ยวผมจะลองขับที่ตัวเจ้าตัวเวฟก่อนละกันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างครับกับมุมมองนะครับแล้วเดี๋ยว อีกรอบหนึ่งจะลองขับ Forza ดูนะครับว่ามุมมองเป็นยังไงบ้างเพราะเวฟกับ Forza ท่านั่งก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวลองไปวนเล่นๆดูนะครับตอนนี้ปิดกระจกแล้วหมวกกันน็อกแล้ว ครับตอนนี้ก็ได้ออกมาขับทดลองมุมมองกล้องนะครับกับ Honda Wave นะครับผม ว่ามุมมองกล้องและก็เสียงจากไมโครโฟนที่เราติดตั้งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาลองกับมุมมองกล้องพร้อมเสียงกับเจ้าForza 350นะครับ ว่ามุมมองของกล้องเป็นอย่างไรบ้างครับ ผมคิดว่าก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวผมต้องไปหาต้องหามุมมองปรับไปเรื่อยๆเพื่อทดลองนะเพราะว่าเวลาเราขับรถทางยาวๆเนี่ยมันต้องมองให้เห็นหลายๆอย่างหลายๆสิ่งด้วยกันครับมองให้เห็นทั้งลู่ทางด้านหน้าท้องฟ้าและตัว รถนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้ได้อรรถรสในการชมนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะต้องลองปรับมุมมองไปเรื่อยๆครับอันนี้ผมก็ขับมาเส้นทางเดิมกับเมื่อกี้ที่เวฟมาครับ ที่เวฟมาเพราะว่า จะได้ดูว่ามุมมองเป็นอย่างไรแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับแล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มลงปล่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่าเสียงลมเข้าจะเป็นยังไงบ้างครับเสียงลมเสียง ลมหายใจ ของตัวผมเอง คันนี้ Forza ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ run-in นะครับยังอยู่ที่800กว่าโลผมก็จะขับอยู่ที่80อยู่ เดี๋ยวพอครบ1,000 โลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย run-in ผ่าน run-in ไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขับ ความเร็วลองทดลองความเร็วที่มากขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็ ไปที่80ก่อนแล้วกัน เพิ่งได้มาเดือนกว่าๆเองสำหรับคันนี้
จะสรุปได้บ้างแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการ ติด เจ้า GoPro กับตัว หมวกกันน็อกนะครับผมจริงๆรูปแบบมันมีหลายแบบมากๆกับการที่เราจะติด Action Camera ให้เข้ากับหมวกกันน็อกนะครับคือหลักๆแล้วเราอยากได้ มุมกล้องแบบไหน ก็หาจุดที่เราชื่นชอบ ก็แล้วกันประมาณนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆตัวเมาส์เนี่ยมันก็มีเยอะหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นตัวโค้งๆหรือผมจะ เอาแค่ตัวเมาส์สั้นๆ ก็มีสามารถถอดใส่ได้ แล้วก็มีเยอะแยะมากมายครับ ชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ผมก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บ ภาพสวยๆมาทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ส่วนจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในคอนเทนต์ต่อๆไป แต่สำหรับผมคิดว่า ถ้าผมไม่ได้ขับเร็วนะจริงๆอ่ะไมค์เสียงลมก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ เท่าที่นั่งฟังเมื่อกี้ แต่ส่วนเรื่องมุมมองกล้องเดี๋ยวอาจจะต้องปรับกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับ วันที่ 23-24 ตุลาเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะไป พักผ่อนสักที่หนึ่งก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ ออกทริปในการขับมอเตอร์ไซค์ นะครับผม แล้วเจอกันครับ 23-24 ตุลา นะครับ บางเสร่ครับ ใครจะไป ยกมือขึ้น ครับผม ขอบคุณครับ